สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าเมื่อคืนวันที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ได้กลับมาลงโม่แข่งกันอีกครั้งในรอบๆเกือบ 2 เดือน สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมาพร้อมกับฟุตบอล นั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมของ Timo Werner ครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกตามตรงว่ามันมีความคืบหน้าเยอะมากๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกลับมาเตะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่สื่อรายงานมันจะมีความคืบหน้าและข้อเท็จจริงก็เป็นได้พอจนถึงตอนนี้ครับต้องบอกตามตรงว่าคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าทาง Timo Werner เขาได้กลายเป็นนักเตะที่เหล่าบรรดาสาวกเดอะค็อปเนี่ยต่างชื่นชอบ และต้องการจะให้ดึงตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นในเคสก่อนหน้านี้ครับการให้สัมภาษณ์ของ Ralf Rangnick ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาและพัฒนาศักยภาพของกลุ่มบริษัทเรดบูลเขาได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าทาง Timo Werner ศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันคนนี้ หากว่าสุดท้ายแล้วตัวนักเตะมีอันต้องย้ายทีมจริงๆ ทาง Ralf Rangnick เขาก็ได้กล่าวนะครับว่า Timo Werner เขาจะย้ายไปเล่นที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น มันไม่สำคัญหรอก แต่ผมจะโฟกัสว่าเขาจะย้ายไปเล่นทีมไหนที่เหมาะสมกว่า ผมอยากให้เขาย้ายไปอยู่กับทีมที่ไม่ได้คิดแค่ว่าต้องเก็บบอลไว้กับตัวให้มากที่สุดพอนับตั้งแต่ตีโมได้เรียนรู้จากยูเลียน ไนเกลมัน เขาก็กลายเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนจังหวะเกมได้อย่างรวดเร็ว และก็ยังสามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ดังนั้นผมจึงคิดว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด เพราะปรัชญาในการทำฟุตบอลของเรานั้นคล้ายกันมาก แต่ถ้าหากเลือกได้ ผมก็อยากให้เขาอยู่กับพวกเราต่อไป แต่สุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามตัว Timo Werner เองจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ ว่าเขานั้นจะย้ายไปอยู่ที่ไหนแต่กับไลป์ซิกเขารู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่ต่อไปเขาจะได้อะไร เขาจะได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนในฤดูกาลหน้า และอีกอย่างที่ผมอยากจะบอกตีโมจะทำผลงานได้ดีมากๆ หากว่าเขาได้ทำงานกับโค้ชที่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา และรู้ว่าจะใช้งานเขายังไง ซึ่งนั่นครับก็คือคำพูดทั้งหมดของ Ralf Rangnick ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของไลป์ซิกส่วนประเด็นต่อมาครับในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวแหล่งหนึ่งครับเพื่อนๆ โดยที่ข่าวนั้นครับได้ระบุว่า Timo Werner กองหน้าตัวเก่งของ RB Leipzig ดูเหมือนว่าเขาครับจะไม่ต้องการย้ายไปอยู่ทีมไหนนอกจากลิเวอร์พูลเพราะอย่างที่รู้กันดีครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้นอกจากทางแวร์เนอร์มีข่าวกับลิเวอร์พูลแล้ว เขาก็ยังได้ไปมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีรวมถึงบาร์เซโลนาอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทางหงแดงเนี่ยดูจะมีเหนือกว่าทีมอื่นๆ นั่นก็คือตัวนักเตะดูเหมือนจะมีความตั้งใจที่จะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้น และก็ดูเหมือนว่าแวร์เนอร์ครับเขายินดีที่จะอยู่ช่วยไลป์ซิกต่ออีกหนึ่งฤดูกาลหากว่าสุดท้ายแล้วการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งที่ได้กล่าวไปนั้นมันจะมีข้อดีตรงที่ในปี 2020 ครับเงื่อนไขในการปล่อยตัวแวร์เนอร์เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 60 ล้านยูโร ต่อมาในปี 2021 ครับการปล่อยตัวเขาจะอยู่ที่ราวๆ 40 ล้านยูโร ส่วนในปี 2022 ครับเงื่อนไขในการปล่อยตัวเขาก็จะลดลงเหลือ 22 ล้านยูโรเท่านั้นครับเพื่อนๆ เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหากรอต่อไปค่าตัวของแวร์เนอร์ก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่ในความเป็นจริงครับดูเหมือนว่าทางหงแดงเนี่ยก็คงจะไม่รอจนถึงตอนนั้น พอหากมองจริงๆครับในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวลิเวอร์พูลให้ความสนใจ Timo Werner หรือว่าตัวนักเตะเนี่ยมีใจที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจริงๆเราจะได้เห็นนะครับว่าแทบจะไม่มีคำปฏิเสธใดๆออกมาจากทางฝั่งของไลป์ซิกเลยหรือถ้าหากมีครับก็คงจะน้อยเพราะเนื่องจากในปัจจุบันครับทีมในสังกัดเรดบูลกับลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆแต่อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ดีลนี้ดูจะมีความสำคัญมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของ Timo Werner นั่นเองเพราะถ้าสุดท้ายแล้วตัวนักเตะมีความต้องการจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็อยากได้ตัวแวร์เนอร์เช่นกันมันก็เหลือเพียงแค่ต้องรอเวลาที่มันจะเกิดขึ้นเพียงเท่านั้นเองครับ ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ LiverpoolToday ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ